ผมนายธวัฒน์อุทัยผู้ใหญ่บ้านบ้านวังนกไข่หมู่ที่แปด ตำบลหนองนกไข่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ บ้านวังนกไข่นะครับก็มีสภาพภูมิศาสตร์นะครับเป็น เลือกสวนนะครับมีอาชีพเกษตรกรรมถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีประชากรประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบห้าคน นะครับ ก็จะให้ทาง คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับได้ใช้หลักการบริหารโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเข้ามาบริหาร ให้กับพี่น้องประชาชนนั้นได้รู้ซึ้งถึงหลักของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ปฏิบัติตามเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับได้รับพระราชทาน โล่รางวัลจาก สมเด็จพระเทพ พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชาวบ้านนะครับมีวิถีชีวิตนะครับดั้งเดิมนะครับเป็นวิถีชีวิตแบบ เครือญาตินะครับไม่เป็นสังคมเมืองซึ่งเป็น ตำบลเดียวนะครับในอำเภอกระทุ่มแบนนะครับที่ยังมีภูมิศาสตร์แล้วก็ ประชาชนใช้ชีวิตแบบเครือญาติเป็นญาติกันซะส่วนใหญ่นะครับไม่มีคนบุคคลภายนอกเข้ามาอาศัยในพื้นที่ ก็จะทำให้ เรานั้นได้พัฒนานะครับโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าทุกคนนั้น มีอาชีพเป็นเกษตรกรรมซะส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้เรื่องของการลดรายจ่ายเสริมสร้างรายได้ในอาชีพเกษตรกรรม นะครับได้มีการ ใช้ นะครับ สารชีวพันธุ์นะครับในการที่จะลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรนะครับทำให้สิ่งแวดล้อมนะครับดีซึ่งจัดได้ว่าบ้านวังนกไข่นั้น มีสิ่งแวดล้อมที่ อันดับหนึ่งนะครับของอำเภอกระทุ่มแบนเลยก็ว่าได้น้ำนะครับอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีคุณภาพดีนะครับที่สามารถที่จะใช้อุปโภคบริโภคได้อยู่นะครับ ที่หมู่บ้านของเรานั้นนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับตามหลักแนวแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีการ จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ครับจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆอย่างเช่นกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ นะครับก็รวมเกษตร ของเกษตรกรต่างๆนะครับอาชีพต่างๆของเกษตรกรนั้นได้มารวมตัวกันนะครับเป็นเกษตรแปลงใหญ่ ครับก็มีพืชฝรั่งนะครับชมพู่ มะม่วงมะนาวมะพร้าวน้ำหอมนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจ ของหมู่บ้าน มีกลุ่มแปรรูปผลไม้นะครับซึ่งแปรรูปผลไม้ที่ จำหน่ายได้ในราคาถูกนะครับในช่วงตลาดราคาตกต่ำมีกลุ่มแม่บ้าน นะครับกลุ่ม ขนมหวานวิสาหกิจชุมชนขนมหวาน และที่สำคัญครับมีกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านวังนกไข่ซึ่งเป็นตัวผลักดันเศรษฐกิจนะครับโดย ใช้แนวทางการท่องเที่ยวนะครับเข้าพัฒนาด้านเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับในหมู่บ้านโดยการ จัด กิจกรรมนะครับเที่ยวชมสวนนะครับพร้อมกับ เป็นหมู่บ้านที่มีศาลาเรียนรู้นะครับ ศาลาเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเป็นแหล่งศึกษาดูงานของจังหวัดสมุทรสาคร ที่หนึ่งนะครับก็มี ประชาชนและหน่วยงานต่างๆนะครับได้ มาศึกษาดูงานเป็นประจำนะครับเราก็จะได้เรื่องของรายได้เสริมให้กับพี่น้องประชาชนในการขายสินค้าต่างๆของหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นผลไม้สินค้าแปรรูปขนมต่างๆการฝีมือต่างๆของประชาชนในหมู่บ้านนะครับเป็นการเสริมสร้างรายได้กับประชาชน อีกแนวทางหนึ่งด้วย ประกอบกับ หมู่บ้านของเรานั้นนะครับอยู่ใกล้กับวัดหนองนกไข่ซึ่งเป็นวัดนะครับที่ สวยงามนะครับสวยงามแล้วก็มี พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นที่ยึดเหนี่ยวของพี่น้องประชาชนในแถบนี้นะครับซึ่งมีพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับก็มีงานต่างๆนะครับมีผู้สักการะบูชานะครับแวะเวียนมาก็ทำให้หมู่บ้านของเรานั้นได้มีคนมาเยี่ยมชมในหมู่บ้านของเราซึ่งเราจัดกิจกรรมต่างๆนะครับให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาดูงานดูเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงดูเรื่องของผักปลอดภัยปลอดสารพิษนะครับพร้อมกับได้เที่ยวชมสวนด้วยนะครับทางหมู่บ้านเราได้จัดสวนผลไม้ไว้รองรับนักท่องเที่ยว นะครับให้ได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาช้อปปิ้งซื้อถึงสวนนะครับตอนนี้ก็จะมีสวน ชมพู่สวนฝรั่งนะครับและสวนอินทผลัมนะครับเรามีอินทผลัมที่จะให้ นักท่องเที่ยวนะครับได้มาเยี่ยมชมและมาชิมถึงสวน เกษตรของเรานะครับ